สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของทางด้าน นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือว่ารุ้ง ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก บอกว่าแจ้งให้ทุกคนทราบว่าตอนนี้พ่อกับแม่ของหนูติดโควิดแล้ว กำลังประสานการรักษาที่โรงพยาบาลและได้แจ้งผู้ที่ใกล้ชิดเรียบร้อยแล้วค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวหนูและครอบครัวหนูในตอนนี้หนูไม่อาจบรรยายเป็นคำพูดออกมาได้เลยว่าหนูรู้สึกเสียใจและโกรธมากแค่ไหนกับการที่หนูและเพื่อนๆถูกนำตัวไปขังระหว่างพิจารณาคดีเป็นระยะเวลากว่าสองเดือนและบางคนยังถูกคุมขังอยู่จนถึงทุกวันนี้จนทำให้หนูและเพื่อนๆหลายคนติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาจากในเรือนจำและยังทำให้คนใกล้ชิดหนูต้องติดโรคไปจากหนูด้วยเพราะผู้ต้องขังและนักโทษไม่เคยรู้เลยว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หนักแค่ไหนในทุกเรือนจำเพราะในทุกๆวันเจ้าหน้าที่จะบอกว่า ให้เราสบายใจได้ไม่มีใครติดแค่ป้องกันตัวเองให้ดีก็พอทั้งๆที่กรมราชทัณฑ์มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังและนักโทษทั้งหมดรวมถึงเรื่องสุขภาพและสุขภาพสุขอนามัยโดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างหนัก ราชราชทัณฑ์แถลงบอกว่าควบคุมได้บอกว่ารับมือได้แต่พวกเราก็ยังเห็นอยู่ว่ายอดผู้ติดเชื้อในเรือนจำเพิ่มขึ้นทุกวันโดยเฉพาะวันนี้มียอดพุ่งขึ้นกว่า หนึ่งพัน ราย และก็ถามจริงๆเถอะที่แถลงออกมานั้นทั้งหมดเนี่ยมีอะไรปิดบังสังคมอยู่หรือไม่ขนาดเรื่องการกักตัวของหนูพวกคุณยังโกหกหน้าด้านๆแก้ตัวแบบเนียนๆโถข้าราชการระดับพวกคุณใช้วิธีเหมือนกันหลอกเด็กเลยค่ะคิดว่าคนเขาอ่านหนังสือกันไม่ออกหรืออย่างไร และหนูโกรธที่พวกคุณหน้าด้านและยังตอแหลอยู่ว่าคุณดูแลชีวิตคนในเรือนจำได้ทั้งๆที่ทุกวันนี้พวกเขาเหมือนอยู่เพื่อรอความตายเพราะการทำงานที่ไร้ประสิทธิภาพของพวกคุณและมาตรการป้องกันโรคที่ดักดานของพวกคุณที่พวกคุณคิดกันเอาเองว่ามันดีแล้วโดยไม่ได้ประเมินร่วมกับมาตรฐานสากลเลยผู้ต้องขังและนักโทษทุกคนมีชีวิตที่ต้องอยู่ต่อไปพวกเขามีคนที่รักรอพวกเขากลับบ้านมีลูกๆหลานๆที่พวกเขาหวังจะได้เติบโตมาเป็นอย่างดีและมีพ่อแม่ที่เขาหวังว่าสักวันเขาจะได้กลับบ้านไปกอดพวกท่านอีกครั้งหนูถามจริงๆเถอะกรมราชทัณฑ์และเจ้าหน้าที่ในเรือนจำทุกคนถ้าคนที่ต้องอยู่ในเรือนจำนั้นเป็นพ่อแม่คุณเป็นครอบครัวคุณเป็นลูกหลานคุณคุณจะทำตัวปล่อยปละละเลยแบบที่ทำอยู่หรือไม่ นี่เป็นข้อความที่รุ้งปนัสยานั้นโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับซึ่งก็ต้องบอกนะฮะว่า ตัวรุ้งเองนั้นเนี่ยนะครับเวลานี้ ก็เข้ารับการรักษาตัวจากการป่วยเป็นโควิด สิบเก้า อยู่นะครับที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ซึ่งล่าสุดนั้นก็มีข่าวว่ารักษาตัวอยู่ห้องเดียวกับทางด้านทนายอานนท์นำพารวมถึงไม้พานุพงษ์จาดนอกนะครับก่อนหน้านี้คนที่บ้านรุ้งที่ติดโควิดก็คือพี่สาวของรุ้งก็คือเมย์นะฮะแล้วล่าสุดนั้นก็มีการแจ้งบอกว่าคุณพ่อกับคุณแม่นั้นก็ติดโควิดด้วยนะฮะก็เท่ากับว่าเวลานี้บ้านของรุ้งครอบครัวของรุ้งสี่คนก็ติดโควิดกันทั้งบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามดูกันต่อนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นรุ้งก็ยังไม่เคยโทษว่าตัวเองนั้น เป็นผู้ที่กระทำผิดนะฮะจนทำให้ตัวเองนั้นต้องไปอยู่ในเรือนจำแล้วก็ไปเอา เรื่องของ โรคอะไรก็ตามมาเนี่ยนะฮะแล้วก็มาแพร่ให้กับคนอื่นแต่ก็ยังโทษไปที่กรมราชทัณฑ์นะฮะนี่แหละนะครับเขาบอกว่าความผิดของตัวเองนั้นเหมือนเส้นผมนะมันมองไม่เห็นแต่ความผิดของผู้อื่นนั้นเนี่ยมันใหญ่หลวงนักมองยังไง ดูยังไงมันก็เห็นดังนั้นเนี่ยนะฮะลองพิจารณาตัวเองสักหน่อยไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะใครไม่ใช่มัวแต่โทษแต่คนอื่นอยู่ร่ำไปครับ